เข้าเลยเข้าเลย
แต่ว่าผมมาเจออะกลัวมากตำรวจนั่ง กลัวผม
แทนจากชั้นม.2 ทับม.1/2มาชักธงขึ้นเลย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ธัมมานุมัสสามิ
ธัมมานุมัสสามิ
ต่อพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระสงฆ์
เรานักเรียนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัย
เราน้องพี่สามัคคีมีน้ำใจ สร้างศรัทธาเพียงพอคุณธรรม
น้อมทำความเคารพรุ่นพี่
สวัสดีครับรุ่นพี่ สวัสดีครับรุ่นน้อง สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนจากสภานักเรียนได้รับมอบหมายให้ไปตรวจเวรม.3/1 ถึงปรากฏว่าสะอาดค่ะ
ขอเชิญผู้ที่นำเสนอภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำออกมานำเสนอด้วยค่ะ
ภาษาไทยวันละคำ คำว่า หฤทัย คำอ่าน หออาหะ รออือรึ ทอไอไทย
คะ HEART heart
หัวใจ
หัวใจ
ไป โอ้ย
สวัสดีวันเช้าวันอังคารที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ระหว่างซ้อมให้พร้อม นะคะ
ช่วงเช้านะครับกิจกรรมโฮมรูมนะครับก็จะขอใช้เวลาประมาณ5-10 นาทีนะครับไม่นานนะครับ ไม่กี่เดือนเนาะ2 เดือน พวกเราจะจบละแก้ยังไงนะครับก็มาปรึกษาครูได้ นะพวกเรามีปัญหาเราไม่ค่อยมาคุยกับครูนะครับชอบไปคุยกับเพื่อนที่แบบให้คำปรึกษาไม่ได้ เนาะ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็ขอให้พวกเรารักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ นะครับพยายามมาโรงเรียนกันทุกวันนะครับเนาะจะได้ มีงานอะไรนะจะได้ติดตามได้นะครับหลายวิชาด้วยนะครับอย่างเงี้ยนะครับ นะ
อันธนาน ขาด4 คนทำไมนับแล้วให้2 คน ธนิกรต้องไปขัดเล็บนะ โอ๊ยเป็นหนุ่มแล้วทำไมก่อน
เราเรียนจบบทที่3ไปแล้วตอนนี้กำลังจะขึ้นบทที่ 4เรื่อง เราขีด CD ขีด CX ให้ยาวกว่า AB แล้วก็ใช้วงไปเท่า B กลางรัศมีไปเท่า B แล้วก็จุดที่ C แล้วก็ขีดไว้ ทีนี้ได้ วัดใช้วงเวียนจะแบ่งได้ยังไงอ่ะนักเรียนดูการวงเวียน ให้ยาวเกิน
ทุกคนทำงาน เพื่ออยากจะได้ เงิน หรือทุกคนเรียนเพื่ออยากจะมี งาน กันช่างอะไรครับ ช่างยนต์ต้นกมล
สายสามัญ
สายสามัญวิทย์หรือศิลป์ทั่วไปครับ
ศิลป์อังกฤษ
เพราะเศรษฐกิจโตต่ำและแรงกดดันจาก
นักเรียนลองดูนะครับ
AI
ปัจจุบัน
กระทบการจ้างงาน เพิ่มความเสี่ยงให้เข้าสู่เศรษฐกิจนอกระบบ
นะเรื่องง่ายๆที่พวกเราคุ้นหูคุ้นตานะครับคุ้นชินมาแล้วก็คือเรื่องอะไรครับ นะกระต่ายกับเต่าเห็นไหม The Hare and the Tortoise นะครับ
One day, the hare ridiculed the short legs and slowness of the tortoise.
Forest.
One in the forest.
There was a hare.
There was a hare.
Who boasted of himself.
ปรับปรุง
บรรจุ
บรรจุ
วิทยาลัย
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 ใส่
ชีวประวัติ
จริยธรรม
จริยมนุษย์
รุ่งโรจน์
รุ่งโรจน์
นาธิคุณ
มหากรุณาธิคุณ
ราชการ
ปรับปรุง บรรจุ วิทยาลัย ใส่บาตร หรูหรา ไสว การ
ต่อไปแม่อ่านแก้เมื่อกี้คำที่ 15 อ่านคำที่ 15 ใหม่
จริยธรรม
จริยธรรม ต่อไป
ทั้งหมดพนมมือพิจารณาอาหาร ในโลกนี้ยังมีคนที่จนยาก
แสนลำบากลำบากแสนสับสน อยากกินพริกบ้านก็จะทน สงสารคนที่ไม่มีกิน ข้าวตุตาถังใหญ่มีความมีค่า พ่อแม่เราจนปัญหา ก่อนจะได้ทำอะไรกันดี ขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ลูกทำดีสุขแม่ แม่พ่อแม่ครูบา ลูกชอบคุณติดตาม ในโรงเรียนมีความเป็นธรรมดา และความเตือน พ่อแม่เรายิ่งใหญ่ในการเหนือ เราอย่าลืมเตือนที่ตอบแทนคุณ
อะไรอยู่วะ
แจกดินนะครับ คนละก้อน ได้ทุกคนหรือยัง เนี่ย ความเป็นจริงของคนก่อนเหมือนหัวคน มันมีลักษณะดิน ครูต้องการตัวเล็กๆนะ รูปทรงกระบอกนั่นเองนะครับขา เราปั้นสักสองขานะครับ โอเคอันนี้คือการใส่ผมก่อนนะครับใส่99นะครับ ถ้าดีก็จะมีเครื่องมือแกะเครื่องมือขูดด้วยนะครับ ดังนั้นเวลาเราปั้นเราต้องนึกถึงโครงสร้างของคนแล้วก็ เสื้อผู้หญิง กระโปรง นะครับ
หมดแถวตรง หมดนะครับ ครูก็สอนในเรื่องของการอะไรการตั้งการ์ดนะครับ ตั้งการ์ดนะครับแล้วก็การเดินนะครับเวลาเดินอ่ะมวยภาษามวยเขาเรียกว่าอย่างไงนะครับ แขนซ้ายจะอยู่ข้างหน้าแขนขวาเนี่ย ให้ชิดกับ ทำไมถึงต้องชิดกับขาของเรานะครับ ตั้งการ์ดไว้ ไป ชิด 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 ชิด
คุ้นไหม คือเพลงอะไรที่เราได้ยินตอนเด็กๆ A B C D ใช่ไหม E F G แล้วก็อะไรต่อ เขียนพุ่งชี้กลาง มือซ้าย เราใช้อย่างนี้เลย
พุทธังภควตังอภิวาเทมิ
ปฏิปันโนภะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
วรพุทธเจ้า ขอเชิญครูเวรออกมาให้โอวาทแก่นักเรียนค่ะ
เด็กหอนะครับ หอพักนะครับ ขอความกรุณานะครับ วันนี้